สวัสดีครับจากทางร้าน SNP Market นะครับร้าน SNP Market เรารับซื้อสินค้ามือสองไม่ว่าจะเป็นกล้องเลนส์มือถือหรือว่าสินค้าต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของกล้องเลนส์ที่ทางร้านรับซื้อนะครับลูกค้าสามารถส่งกล้องเลนส์มือสองที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยส่งเข้ามาขายกับทางร้านได้นะครับทางร้านเนี่ยมีการจดทะเบียนพาณิชย์อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็มีเพจ Facebook ชื่อว่าเพจ SNP Market นะครับลูกค้าสามารถเข้าไปติดตามกันได้แล้วก็มีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม พี มาร์เก็ต เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้อัปเดตสินค้าแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ทางร้านแจกให้กับลูกค้าในแต่ละเดือนนะครับก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับตามเทศกาลต่างๆแล้วก็จะมีกลุ่ม Line Open Chat นะครับให้ลูกค้าได้เข้าไปดูกันว่าตอนนี้สินค้าอัปเดตมีอะไรบ้างนะครับซึ่งกลุ่ม Line ของ SNP Market เนี่ยเราอัปเดต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเป็นกลุ่มที่อัปเดตเร็วที่สุดในการขายของนะครับต่างๆที่ทางร้านจะอัปเดตลงแล้วก็ของเราก็มี Shopee ด้วยนะครับให้บริการในทางด้านขายของนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อผ่าน Shopee หรือว่าจะชำระผ่อนบัตรเครดิตก็สามารถทำได้ใน Shopee นะครับแล้วก็ต่อมานะครับลูกค้าที่ซื้อสินค้ากับทางร้าน SNP Market นะครับลูกค้าจะได้รับการรับประกัน สามสิบ วันหลังการขายนะครับสินค้าที่รับประกัน สามสิบ วันหลังการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานต่างๆนะครับถ้ามีปัญหาสามารถส่งเคลมกับทางร้านได้เลยภายใน สามสิบ วันนะครับในส่วนของลูกค้าที่ต้องการขายสินค้ากับทางร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องเลนส์มือสอง MacBook iMac โทรศัพท์หรือว่าสินค้า ไอ ที ต่างๆลองทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับว่าต้องการขายอะไรแล้วเราก็จะประเมินสินค้าทางออนไลน์ได้เลยว่าสินค้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างแล้วเราก็จะมีการให้จะส่งสินค้าเข้ามาเพื่อดำเนินการชำระเงินนะครับหรือว่าจะนัดเจอก็อยู่ที่ตามข้อตกลงกันอีกทีว่าลูกค้าสะดวกแบบไหนหรือว่ายังไงนะครับก็ท่านใดสนใจอยากขายสินค้ากับทาง SNP Market สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับทางร้านเลยนะครับก็ฝากร้าน SNP Market ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ